สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวของหุ้น BTS นะครับ ที่มีข่าวว่ามีการไปทวงค่าเดินรถไฟฟ้าของสายสีเขียวประมาณ 8,000 ล้านกว่าบาทจากกทม.นะครับ ซึ่งก็มีขู่มาว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรงนี้ก็จะไม่วิ่งสายสีเขียว จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวของหุ้น BTS นะครับ ก็ตามที่ผมพูดไปตอนหัวคลิปเลยนะ ซึ่งนะครับ BTS ก็มีการไปทวงเงินค่าเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวประมาณ 8,000 ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งก็ไปทวงกับทางกทม.นะ กับทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มีการขู่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการจ่ายเนี่ย ก็จะไม่มีการวิ่งรถในสายสีเขียว ตามในเนื้อข่าวนะครับ ก็มีการระบุเอาไว้ว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการเปิดเผยว่าหลังจากที่ไปเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายทางด้านทิศเหนือ ซึ่งทางด้านทิศเหนือเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่หมอชิดสะพานใหม่ไปหาคูคตนะครับ ซึ่งทางผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับ ก็ได้มีการระบุเอาไว้ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มีการทดสอบการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงต่อขยายนะครับ จากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปถึงสถานีคูคต ซึ่งผลที่ออกมาก็พบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีการระบุเอาไว้อีกนะครับ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะมีกำหนดมาเป็นประธานในพิธีเปิดให้บริการในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กำหนดการดังกล่าวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากว่าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดหรือว่า BTSC ซึ่งเป็นผู้รับจ้างเดินรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับ ช่วงแบริ่งไปสมุทรปราการ แล้วก็ช่วงหมอชิดไปสะพานใหม่ไปคูคต ได้มีการทำหนังสือทวงถามถึงค่าจ้างเดินรถไฟฟ้า ซึ่งเริ่มมีการทยอยเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2561 ที่ผ่านมา ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 8,000 ล้านกว่าบาท ซึ่งถ้าหากว่าทางกทม.ไม่มีการจ่ายเงินตรงส่วนนี้ให้ ทางบริษัทก็อาจจะต้องหยุดวิ่งให้บริการในสายสีเขียว ตรงส่วนต่อขยายทั้งสายเหนือและก็สายใต้นะครับ ทั้งนี้นะครับ กทม.ก็ยอมรับว่าไม่มีเงินจ่าย แล้วก็ต้องขอเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาล เนื่องจากว่ารัฐบาลได้มอบให้กับทางกทม.เป็นผู้รับผิดชอบในการเดินรถ อีกทั้งการเปิดให้บริการในส่วนต่อขยายตรงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเก็บค่าโดยสารแต่อย่างใด อันนี้ก็คือในส่วนของข่าวที่ผมเข้าไปอ่านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อ่านแค่ คร่าวๆนะครับ ใครอยากจะเข้าไปเอารายละเอียดก็ลองคลิกเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างที่ผมแนบเอาไว้ละกัน หรือว่าเข้าไปค้นหาใน Google ดูก็ได้นะครับ ทีนี้วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่วิ่งตรงส่วนต่อขยายตรงสายสีเขียวนะครับ รายได้ของเขาจะหายไปเท่าไหร่ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ สายสีเขียวที่เป็นส่วนต่อขยายที่ BTS วิ่งอยู่นะครับ ก็จะเป็นโซนทางใต้ ก็คือตั้งแต่แบริ่งไปจนถึงสมุทรปราการ ในส่วนของฝั่งทางเหนือนะครับ ก็คือตั้งแต่หมอชิดไปหาคูคตเนี่ย เข้าใจว่าเขาจะเปิดให้วิ่งก็คือช่วงหลังเดือนธันวานี้นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ที่เราน่าจะพอเห็นกันก็จะเป็นในส่วนของทางใต้ ซึ่งตามที่ผมเข้าไปหาข้อมูลนะครับ ก็พบว่ารายได้ที่เป็นส่วนต่อขยายทางสายสีเขียวทางใต้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านบาท จากรายได้ที่เป็นค่าจ้างทั้งหมดของสายสีเขียวนะครับ จะอยู่ที่ 5,200 ล้านบาท อันนี้คือเป็นค่าจ้างนะครับ ในส่วนของสายสีเขียวเนี่ยเขาจะมีในส่วนของค่าวางระบบด้วยประมาณ 6,000 ล้านบาท ซึ่งรวมๆกันแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,200 ล้านบาท อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้ดูนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมเองผมมองว่า BTS เขาน่าจะไม่หยุดให้บริการหรอกครับในส่วนต่อขยายนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย BTS ก็เผชิญกับวิกฤตแบบโดยตรงเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อตัวบริษัทของเขานะครับ อย่างถ้าเราดูในส่วนของงบการเงินของไตรมาสนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ารายได้หรือว่ากำไรของตัวบริษัทเนี่ยมันหายไปประมาณ 50% เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาหยุดตรงนี้ไปเนี่ยรายได้ของเขาก็จะหายไปด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็ประกอบกับกำไรสะสมของตัวบริษัทก็ไม่มีด้วยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่านะ ทาง BTS ไม่น่าจะหยุดนะครับ ขนาดวันที่มีม็อบนะครับเขามีการปิดสถานีไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรายได้ของตัวบริษัทก็หายไประดับหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งวันต่อๆไปเนี่ยคือไม่มีปิดเลย เพราะว่าถ้าปิดเนี่ยรายได้หายไปเยอะมากๆเลยถูกไหมครับ ดังนั้นผมเลยคิดว่านะครับตรงส่วนขยายนั้นก็ไม่น่าจะปิดนะครับ คือผมกำลังจะจบคลิปพอดีนะครับ ก็มีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะ ก็เป็นข่าวของ BTS นะครับ ที่มีการออกมาแถลงการแล้วว่าเขาไม่ได้มีการไปทวงหนี้กับทางกทม.แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็พร้อมยืนยันว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวตรงโซนเหนือนะครับ ก็คือตั้งแต่หมอชิดไปจนถึงคูคตเนี่ย ก็จะมีการเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็เป็นการแถลงการของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด หรือว่า BTSC นะครับ อันนี้ก็น่าเชื่อถือเลยแหละเนาะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับสายสีเขียวตรงส่วนต่อขยายตรงโซนเหนือนะครับ ก็คือตรงหมอชิดไปหาคูคตเนี่ยเขามีกำหนดการว่าจะมีพิธีเปิดในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของ BTS ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงธนบุรีไปหาคลองสาน ตรงนั้นนะครับ เข้าใจว่าเขาจะมีพิธีเปิดหรือเปล่านะ หรือว่าจะเริ่มให้ใช้งานนะครับ ในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ด้วยเช่นกัน เป็นการสยบข่าวลือแล้วก็ทำให้เราตื่นเต้นได้อีกนะครับ เกี่ยวกับรายได้ของตัวบริษัทเนาะ ใครที่สนใจหุ้น BTS ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาเล่าให้ฟังเนาะ เป็นการไปอ่านข่าวแล้วก็เอามาเล่าแล้วก็มาพูดในมุมมองของผมนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมเห็นในข่าวก็อันนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเราอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ กับสิ่งที่เราเห็น เราต้องตั้งสติก่อนนะครับ ก่อนที่เราสมมุติเราเสพข่าวอันนี้มาแล้ว เราก็ต้องตั้งสติก่อน แล้วก็ค่อยมาลำดับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็พยายามหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆมาเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ เพราะว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยมันมีทั้งข่าวจริง ข่าวไม่จริง ข่าวลวง ข่าวลือมีเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องกลั่นกรองให้ดีๆนะครับ เพราะบางทีเนี่ยอย่างเวลาเรามีไลน์ส่วนตัวนะครับ มีไลน์กลุ่มของโบรกเกอร์แต่ละโบรกเนี่ย เวลาเขาแชร์ข่าวมาหรือว่ามีอะไรก็ตามอะไรประมาณนี้ บางทีมันก็จะมีข่าวที่เป็นข่าวลือก็มีนะครับ บางทีมีข่าวที่เป็นข่าวจริง ไม่จริงมันมีมาหมดนะครับ มันอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราจะสามารถกลั่นกรองออกมาได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นไอ้ข่าว BTS นี่แหละครับ ที่ผมก็ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็พอทำคลิปใกล้จะเสร็จแล้ว มันก็มีฟีดเด้งขึ้นมาอีกนะครับ บอกว่า ไอ้ข่าวเมื่อกี้ที่ผมกำลังอ่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวของหุ้น BTS นะครับ ซึ่งหุ้น BTS เนี่ยข่าวของหุ้น BTS เนี่ยค่อนข้างที่จะเด้งมาให้ผมได้อ่านเยอะมากๆเลย เพราะว่า BTS เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ผม DCA อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีข่าวพวกนี้เด้งขึ้นมาให้ผมได้อ่าน วันหนึ่งน่าจะมีประมาณสัก 4-5 ข่าวนะครับของหุ้น BTS อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวก็จะเอามาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ข่าวล่าสุดที่ผมได้รับเมื่อกี้มันเป็นข่าวที่จริงหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูวันนี้นะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรให้ผมได้ติดตามหรือเปล่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ